สำคัญนะฮะคือหลายคนเขาก็แบบไม่ได้ไปจริงไงคนแน่นรถติดบ้างอะไรบ้างนะครับตำรวจไซเบอร์คือกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยออกมาเตือนนะครับคือคุณผู้ชมก็มีวิธีการตรวจสอบนะเข้าไปดูดีๆแล้วกันแล้วก็สมมติมันมีพวกเพจไหนเนี่ยหลอกให้เรากรอกข้อมูลคือลอยกระทงคุณต้องกรอกบัตรประชาชนไหมไม่จำเป็นนะฮะ
ค่ะ ไม่จำเป็นนะ
ลอยกระทงคุณต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์อะไรไหมไม่จำเป็นนะฮะเอาความเชื่ออะไรมาล่อลวงไม่ต้องเลยนะครับอย่าไปเชื่อสมมติเขาบอกว่าให้กรอกบัตรอะไรนะประชาชนจะได้ลอยทุกข์ลอยโศกคุณจะมีแต่โชคดีโชคลาภ
ค่ะ อ๋อ
อย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับนอกจากนี้อ้าวการรถติดแล้วกันอยากจะไปจุดไหนก็ลองใช้พวกแอปพลิเคชันนำทางอะ
ค่ะ อืม
location อะไรต่างๆจะได้รู้เส้นทางการเดินทางแล้วก็เส้นทางการจราจรที่มันติดอาจจะเลี่ยงไปยังจุดอื่นๆได้
ใช่ วันนี้นี่เรียกว่าตำรวจก็ตรวจตราลงพื้นที่เต็มที่นะ ผบตรส่งตำรวจเห็นว่า
ครับ
สองหมื่น นายได้ คุมเข้มในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ใช่แล้วก็กลัวเรื่องไอ้นี่เรื่องเด็กตีกัน
หลายจุดค่ะ ใช่ใช่
เนี่ยกลัวปัญหาเรื่องอาวุธเด็กตีกันเรื่องยาเสพติดรวมถึงการจุดพลุจุดประทัดเนี่ย่
ใช
ก็เตือนเหมือนกันจริงๆเขาห้าม
ทุกปีเลย
ทุกปีนะฮะบางจุดคือเวลาจุดพลุสวยๆเขาขออนุญาตแต่ถ้าเราไปเล่นเองเนี่ยอันเนี้ยเตือนเอาไว้ว่าไม่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ แต่ในขณะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง